มณฑลทหารบกที่ 16 ค่ะมอบรางวัลสื่อสร้างสรรค์ให้นักศึกษาวิชาทหารได้นำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้ในชีวิตค่ะ พันเอกพิสิทธิ์ปั้นทองรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 16 ค่ะมอบรางวัลการประกวดสื่อประชาสัมพันธ์แก่นักศึกษาวิชาทหารที่ร่วมจัดทำสื่อสร้างสรรค์เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์และวีรชนของไทยในอดีตที่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากอริราชศัตรูรวมทั้งการวางรากฐานให้กับประเทศจนเป็นชาติไทยในปัจจุบันที่ศูนย์ฝึกวัดพญาไม้อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยมีนักศึกษาวิชาทหารให้ความสนใจจัดทำสื่อส่งเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก สำหรับผลการตัดสินการจัดทำสื่อสร้างสรรค์รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ในชื่อผลงานเรื่องพระเจ้าตาก เข้าไปค่ะพระเจ้าตากสินศึกนางแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะจากวิทยาลัยเทคนิคโพธารามผลงานเรื่องหมอตามรอยในหลวงรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2จากโรงเรียนคุรุราชรังสิริต ผลงานเรื่องโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มรางวัลชมเชยโรงเรียนคุรุราชผลงานเรื่องนักรบผู้ยิ่งใหญ่และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลค่ะโรงเรียนเบญจมราชูทิศผลงานเรื่อง5ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติโดยได้รับเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท 5,000 บาทและ 3,000 บาทตามลำดับค่ะ